ณิชาโพสต์ภาพจอดำพร้อมแคปชั่น Resetting แฟนๆแห่ถามเกิดอะไรขึ้นทำเอาแฟนๆต่างเป็นห่วงกันยกใหญ่สำหรับนางเอกสาว ณิชานันทนิชาดังวัฒนาวณิชเพราะล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพจอดำพร้อมข้อความสั้นๆ Resetting กำลังรีเซ็ตผ่านทางสตอรี่ IG งานนี้หลายคนอดที่จะตั้งคำถามไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่ถูกพุ่งเป้า คงหนีไม่พ้นเรื่องความรักกับแฟนหนุ่มโตโน่ภาคิน ว่ากำลังมีปัญหากันอยู่หรือเปล่า ล่าสุดก็ไม่ได้ปล่อยให้ต้องสงสัยกันนาน เมื่อณิชาได้โพสต์ภาพโตโน่ลงสตอรี่ส่วนตัว พร้อมแท็กถึงแล้วใส่อีโมจิรูปหัวใจ โดยต่อมาเมื่อได้อ่านในคอมเมนต์ ก็มีแฟนๆหลายคนเข้ามาบอกว่า ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจเป็นเพียงแค่การลงภาพไว้คั่นรูปเหมือนที่เธอมักทำประจำก็เท่านั้นเองขอขอบคุณภาพณิชานันทนิชาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ